อันนี้ก็ไปซื้ออาหารมาแล้วนะคะ เพราะว่าสามีอยู่เนี่ย ตู้เย็นเนี่ยว่างเปล่านะคะ ไม่มีอะไรเลย ดูนะคะ ช่องแช่นี่ก็ ว่างเปล่าไม่มีอะไร แล้วก็ นี่ค่ะ มีอยู่แค่เนี้ย ทั้งตู้เย็น <laughs> ว่างมาก ก็ไปซื้ออาหารมา ก็มีหลายอย่าง มีแตงกวา มีมะเขือเทศ มี มะนาว มีผักนะคะหลายๆอย่าง ขนมปัง มีไก่นะคะ หน้าอกไก่ มีนม กระดาษชำระ โยเกิร์ต เนื้อ สเต็ก เนื้อเทียม มาการีนน้ำผลไม้อะไรก็ มีปลานะคะ มีหมู มี ปลาแซลมอน แล้วก็ ปลาซิวทะเล มีกล้วย มีหลายๆอย่างนะคะ นี่ค่ะ ก็หมดนี่ก็ ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ ที่ซื้อมา หกพัน กว่าบาทนี่ก็ คงจะ กินได้ประมาณ อืม อาทิตย์ เศษๆนะคะ เพราะสามีอยู่คนเดียว แกไม่กินผักอะไรเลย ผักที่แกกินอย่างเดียวก็คือแครอทนะคะ <laughs> ดิฉันมาก็จัดเต็มค่ะ ผัก คือว่าผักที่นี่ก็ไม่มีอะไรนะคะ ไม่เหมือนผักเมืองไทย ก็จะเป็นผักหลักๆ มีบรอกโคลี มี แครอท อันนี้เป็นผักชีนะคะ ผักชีบ้านเรา อันนี้ก็หน่อไม้ฝรั่งนะคะ หน่อไม้ฝรั่ง นี่ ดิฉันได้มานะคะ แคบหมู อร่อยมาก อร่อยมากๆ ไม่เหม็นตินะคะ อร่อย นี่ค่ะ เรดิช นี่ก็อร่อย แล้วก็อันนี้จะเป็นแตงกวานะคะ กระเทียมซื้อมาเยอะหน่อย สามีบอกว่ากินเยอะเกินไปตัวเหม็นกระเทียม อันนี้ก็เป็น หอมแดงนะคะ ส่วนนี้ก็เป็น พริกหยวกหวานนะคะ ซื้อมา อันนี้ก็ มะนาวนะคะ เลมอน สีเหลือง จะรสชาติอร่อย ดิฉันชอบกินสีนี้ มันจะไม่ค่อยเปรี้ยว ปี๊ดเป็นออกหวาน อันนี้ก็เป็น แตงกวาเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็น นะคะ grape tomato อร่อยนะคะ อันนี้กินเล่น มันมีต้นหอม นะ อันนี้ก็จะเป็น celery นะคะ ก็รสชาติก็คล้ายๆต้นขึ้นฉ่ายอะไรบ้านเราเนี่ยแหละ ต้นอะไรนะ ใบตั้งโอ ใบอะไรเนี่ยที่เขาเรียกกัน แคนตาลูปนะนี่แคนตาลูป สับปะรดสองลูกค่ะ แล้วก็ มันฝรั่ง มันฝรั่งนี่อันนี้จะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ แต่ดิฉันชอบเนื้อสีเหลืองมากกว่า เอิญว่าวันนี้เนื้อสีเหลืองหมด ก็เลยต้องใช้เนื้อสีขาวแทน นี่ก็เป็นองุ่น องุ่นไร้เม็ดนะคะ หวานมาก กล้วยค่ะ กล้วยหอม ดิฉันชอบกินกล้วยตอนเช้าๆก็ซื้อมา
Was er hier goed?
ปลานิลนะคะ อันนี้ปลานิล ปลานิลแช่แข็ง อันนี้ก็เป็นปลาซิว ก็ซอสมะเขือเทศ อันนี้เป็นถั่วแขกกระป๋อง นี่ก็เป็นโยเกิร์ตนะคะ เกรกโยเกิร์ต ค่ะ หลายๆอย่าง นะ ก็ทั้งหมดนี้ ที่เห็นก็ หกพัน บาท เศษเศษ หกพัน บาทเศษเศษ สามีบอกว่า อ่า ที่ไม่ซื้อเยอะ เพราะว่าอยู่คนเดียวนะคะ ก็อยากจะประหยัดเงิน เพราะว่าภรรยาอยู่เมืองไทยต้องใช้เงินเยอะนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เมืองไทย เยอะก็เลย อ่า กินเท่าที่ ตัวเอง อยากจะกิน ส่วนดิฉันมาดิฉันก็อยากกินหมดทุกอย่าง เห็นอะไรก็อยากกินโดยเฉพาะพวกผัก ผักที่นี่จะแพงนะคะ เพราะส่วนมากจะเป็นผักนำเข้า เพราะว่าแคนาดาหนาวเขาก็เลยปลูกไม่ได้ ก็เลยต้องนำเข้า ก็เลยจะแพง พวกนี้ ที่แพงเนี่ย ส่วนมากจะแพงเพราะพวกผักนะคะ ผักเนี่ยจะราคาแพง พวกกล้วยอะไรนี่ก็ต้องนำเข้านะคะ พวกนี้ เดี๋ยวดิฉันจะจัดของเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ อ่า ซื้อของหลังจากกลับมาเมืองไทยนะคะ อาหาร พอดิฉันกินไข่มาหลายวันละ ตั้งแต่มาถึงเนี่ยกินไข่มาหลายมื้อละ พูดง่ายๆ แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วจะทำวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ